เดี๋ยวมาดูประเด็นของโอสถสภาสักนิดหนึ่งนะฮะก็ถือว่าฝุ่นตลบนะในช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาราคาหุ้นก็ปรับลดลง
ครับ ครับ
อย่างมีนัยสำคัญนะครับจากซื้อขายอยู่แถวๆบริเวณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง บาทนั้น ราคาก็ทรุดฮวบลงมาล่าสุดอยู่ที่ สิบห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์เช้านี้ก็ rebound กลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะครับ
อือฮึ
แน่นอนในส่วนของโอสถสภาเองนั้นเนี่ยก็ได้รับแรงกดดันมาจากกระแสข่าวนะครับที่เกี่ยวข้องกับภาวะการแข่งขันในตลาดเครื่องดื่มชูกำลัง
อือฮึ
ที่ก็เรียกว่ามีการลดราคา
ครับ
นะแข่งขันด้านราคาหรือที่เรียกกันว่าสงครามราคานะฮะเกิดขึ้นโดย
อือฮึ ครับ
โอสถสภาเองเนี่ยผลิตภัณฑ์เรือธง ก็คือตัวของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ
อาใช่
เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยราคา สิบ บาทอันนี้ก็เป็นภาพจำของของผู้บริโภค
อา
มายาวนาน
ใช่
นะฮะ
ครับ
ซึ่งภายหลังนั้นมีการปรับเพิ่มราคา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ขึ้นเป็น สิบสอง บาท
อือฮึ
แล้วก็เชื่อได้ว่าเป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ตัวของ Market Share ก็คือส่วนแบ่งด้านการตลาดของ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นั้นก็หดหายไป
ครับ
นะฮะ ดังนั้นจึงมีแนวคิดนะฮะที่จะปรับลดราคา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ กลับมาที่ สิบ บาท
ครับ
อีกครั้งหนึ่ง
อืม
ซึ่งเท่านั้นแหละฮะ พอมันมีประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ย
อือฮึ
ต้องบอกว่าตลาด หุ้นเองก็ได้ตัดสิน
ครับ
โอสถสภาไปแล้วว่าแม้จะลดราคาลงมา สิบ บาท
อา
นะก็จะไม่ได้ Market Share ที่หายไปกลับคืนมา
อืม
นะฮะฉะนั้นผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะฮะตามที่ตลาดตัดสินโอสถสภาไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
นะฮะก็คือว่า ลดราคาแล้ว Market Share ไม่คืนนั่นแปลว่ายอดขายมันจะยิ่งหดแคบลงไปอีก
อืม อายอดขายนะยอดขายก่อนนะ
ในขณะที่ก็มีการเปรียบเทียบว่า
ครับ
สิบ บาทวันนี้กับ สิบ บาทในอดีต
อะฮะ
ต้นทุนเนี่ยมันต่างกันละ
อาใช่ต่างกัน
ถูกไหมฮะ
ครับ
ทั้งตัวของวัตถุดิบที่นำมาผลิตไอตัวเครื่องดื่มชูกำลังนี้
อา
ทั้งตัวของบรรจุภัณฑ์
ใช่
ต้นทุนเนี่ยมันปรับสูงขึ้นมาแล้วฉะนั้น Market Share ที่หายไปลดราคาลงมาแล้ว Market Share ไม่ได้เพิ่ม
ครับ
นะฮะขณะที่ต้นทุนเนี่ยมันวิ่งขึ้นมามันก็ทำให้ไอ้
อืมๆ
margin ตรงกลางตรงนี้มันยิ่งหดแคบลง
อาๆนะครับ
ถูกไหมฮะนี่จึงเป็น ปัจจัยนะฮะที่กดดันราคาหุ้นของโอสถสภาตลอดช่วงหลายวันทำการที่ผ่านมาแล้วก็พาโลไปเอาคาราบาวกรุ๊ป
<chuckles> ใช่
ราคาก็ปรับ ร่วงตามลงมาด้วยนะฮะ
ครับ
เมื่อวานนี้ทางโอสถสภาโดยคุณวรรณิภาภักดีบุตรประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ OSP ก็ได้มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวในเรื่องของแผนยุทธศาสตร์
อือฮึ
ห้า ปีนะครับ
อือฮึ
ก็คือนับตั้งแต่ปี หกเจ็ด ที่ผ่านมาไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เนี่ย
ครับ
โดยก็ระบุนะฮะอันนี้ภาพใหญ่ว่าจะผลักดันยอดขาย ของโอสถสภาทั้งเครือนะฮะไปสู่เป้าหมาย สี่หมื่น ล้านบาทนะฮะหรือเติบโตเฉลี่ย เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ด เจ็ดสิบสอง รวมถึงยังศึกษานะครับการเข้าควบรวมหรือว่าซื้อกิจการ ก็คือการทำ M&A เพิ่มเติมตามกลยุทธ์ ซึ่งจะเน้นในกลุ่มธุรกิจเครื่องดื่มและสินค้าเครื่องใช้ส่วนบุคคลตลอดจนธุรกิจเกี่ยวเนื่อง ที่สามารถต่อยอดการเติบโตของกลุ่มธุรกิจหลักได้นะฮะโดยเบื้องต้นนั้นจะเน้นการเจรจากับกิจการในประเทศไทยเป็นหลัก แล้วก็หากมีโอกาสก็อาจจะไปศึกษาดูกิจการอื่นๆในต่างประเทศด้วย ก็ระบุด้วยเช่นกันนะครับ แม้ว่าโอสถสภาเองจะมีภาพจำในการพึ่งพาผลิตภัณฑ์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ มากจนเกินไปนะครับ แต่ทางคุณวรรณิภาก็ระบุว่าบริษัทเองยังคงผลักดันผลิตภัณฑ์อื่นๆ ควบคู่กันไปด้วย โดยในอดีตนั้น เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมีส่วนแบ่งการตลาดนะครับอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ต่อมาลดลงมาเหลือ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยบริษัทจึงพยายามผลักดันส่วนแบ่งที่หายไป สามเปอร์เซ็นต์ ให้กลับคืนมา ด้วยการปรับราคาผลิตภัณฑ์ขึ้นมาอยู่ที่ สิบสอง บาท
อืม
นะฮะก็คือจะเอาตัวราคามาชดเชย
อ่า
ไอ้ market share ที่หายไป
อ่าอ่าใช่
แต่กลับกลายว่า market share มันหายลงไปมากกว่าเดิมอีก
อ่าอ่าใช่
ถูกไหมฮะ
ครับ
โดยล่าสุดนั้นทางโอสถสภาก็ได้มีการออกแคมเปญฉลอง สี่สิบ ปี ด้วย เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ฝาเหลือง Limited Edition ที่ราคา สิบ บาท เพื่อเป็นการตอบแทนผู้บริโภค นอกจากนี้นะฮะ บริษัทก็ยังเตรียมแผนสร้างการเติบโตให้กับกลุ่มผลิตภัณฑ์ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ต่อเนื่องตลอดทั้งปี พร้อมกับจะมีการขยายช่องทางการจัดจำหน่ายใหม่ๆ เพื่อให้เข้าถึงผู้บริโภคได้อย่างทั่วถึงมากยิ่งขึ้น
อืม
เอานะฮะ เราพอสไว้ตรงนี้เนี่ย
ฮะ
คือก็มีการแตะไปที่ประเด็นเรื่อง สิบ บาท สิบสอง บาท
ครับ
แล้วก็กลับมา สิบ บาท
อืม
รวมถึงตัว Market Share ที่หายไปนั่นแหละแต่ก็ดูเหมือนทาง
อืมฮึ
ซี อี โอ เองก็อาจจะหลีกเลี่ยงในการที่จะพูดถึงตัวผลกระทบ
อ่าฮะอ่า
ที่จะเกิดขึ้น
อ่าใช่ครับ
นะฮะแล้วก็พูดในเรื่องของเป้าหมาย
อือฮึ
ที่กำหนดเอาไว้อย่างเดียว
ครับ
นะ แล้วก็ในส่วนของการปรับลดราคาลงมาเหลือ สิบ บาทเนี่ย
อือฮึ
ก็อ้างอิงถึงนะฮะว่าเป็นแคมเปญฉลอง สี่สิบ ปี
อือฮึ
ของทางโอสถสภา
อ๋อ อ๋อ
อ่ะ
ครับ
ก็แน่นอนตรงนี้มันก็ถือว่าเป็นการฉายภาพนะฮะ รวมถึงการเปิดเผยเกี่ยวกับเป้าหมายทางธุรกิจของโอสถสภา แต่ก็กราบเรียนตามตรงว่ามันอาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์
อือฮึ
นักลงทุนสักเท่าไหร่นัก
อ่า
นะฮะในแง่ของความกังวลที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับตัวของ
ครับ
Market Share ที่หายไป แล้วก็อาจจะส่งผลทำให้รายได้โดยรวมนั้น
อือฮึ
มันหดหายหรือว่ามันปรับลดลงในอนาคตด้วย
อ่านะฮะอันนี้ก็ถือว่าเมื่อวานโอสถสภาก็ก็ยังต้องคลุมเครือและก็อาจจะต้องรอกันต่อนะครับว่าผลกระทบที่เกิดขึ้นจากอันดับแรกคือราคาที่มันหายไปสองบาทกับ Market Share จะกลับมาได้หรือเปล่าหรือถ้าไม่กลับมาเนี่ยเดี๋ยวงบการเงินไตรมาสหนึ่งเนี่ยคงจะได้เห็นชัดมากขึ้นนะครับว่ารายได้จาก เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ เนี่ยมันขาดหายหรือว่าหดหายไปมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับ
แล้วก็สุดท้ายเนี่ยทางซี
ครับ
อี โอ วรรณิภาก็ระบุนะฮะว่าราคาหุ้น OSP ที่ปรับลดลงมาในช่วง สี่ห้า วันทำการที่ผ่านมานั้น ตนก็มองว่าเกิดจากกระแสข่าวนะฮะเรื่องการแข่งขันของธุรกิจรวมถึงการเสียส่วนแบ่งการตลาด จากการปรับเพิ่มราคา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมถึงปัจจัยอื่นๆที่อยู่เหนือการควบคุม แต่ทั้งนี้ก็มองนะฮะว่าตลาดเองเนี่ยกังวลมากจนเกินไป แล้วก็ยืนยันว่าฐานะทางการเงินของ OSP ยังอยู่ในระดับที่ดี รวมทั้งไม่มีประเด็นนะฮะในเรื่องของการที่มีผู้ถือหุ้น ใหญ่นำหุ้นของบริษัทไปจำนำอย่างแน่นอน
อืม อ่าครับ
อ่าอันนี้ก็แตะมาที่ประเด็นเรื่องของการจำนำหุ้นด้วยนะเพราะมันก็มีกระแสข่าวว่าเออโอสถสภาที่ลงมาแรงๆ
อ่า ครับ อือหือ
เป็นเพราะผู้บริหารโดน force sell หรือเปล่า
อ่าอ่าใช่
เจ้าของหุ้นโดน force sell หรือไม่
อ่าครับ
นะ แต่ก็ยืนยันตรงนี้นะฮะว่ากระแสข่าวก็ไม่เป็นความจริงนะ
ครับอืมนะฮะก็อันนี้ก็ลองดูนะครับสำหรับโอสถสภาตอนนี้ก็ดูเหมือนจะฟื้นขึ้นมานะฮะแต่ว่ายังไม่เท่ากับที่ลงไปนะครับเพราะก็ลงไปลึกเลยทีเดียวฮะการฟื้นตัวก็คงอยากค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่อมั่นมากนักในแง่ของราคาหุ้นของทาง OSP ก็สะท้อนให้เห็นในปัจจุบันนี้เองนะครับ